รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบารอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินซัยอิลอัสกอม โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้ไหม เราเรียนเรื่องจำนวนใช่ไหมคะ เราเรียนตั้งแต่1จนถึง10 และเมื่อคาบสุดท้ายนะคะ เมื่อคาบที่แล้วก่อนหน้านี้เราก็เรียนเรื่องจำนวนที่เต็มศูนย์นะคะ ซึ่งเราจะได้รู้แล้วว่าความหมายของจำนวนที่เป็นศูนย์นะคะ ก็คือมันอาจจะเคยมีแล้วมันหมดไปแล้วนะคะ เหมือนอย่างเช่นที่เด็กกินเนื้อหรือกินคุกกี้ไป หรือความหมายของศูนย์อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีอยู่นะคะ ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกนะคะ ศูนย์ก็เลยแปลว่าไม่มีหรือหมดไปแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองมาทำใบกิจกรรมนะคะ ใบกิจกรรมของวันนี้ก็จะเป็นใบกิจกรรมเรียงลำดับของจำนวน ซึ่งเด็กๆรู้จักแล้วนะคะจำนวนตั้งแต่เราเรียนจำนวนแรกเลยก็เป็น 3 1 2 ใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นก็เป็น 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 0 เพราะนั้นใบกิจกรรมของวันนี้นะคะ ก็เลยเป็นใบกิจกรรมเรียงลำดับจำนวน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบกิจกรรมของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นใบกิจกรรมที่ 8 ใบกิจกรรมที่ 8 หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใบกิจกรรมที่ 8 หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะลองมาดูนะคะ เราลองมาดูซิว่าใบกิจกรรมที่ 8 เป็นใบกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนะคะ ใบกิจกรรมที่ 8 ก็เป็นใบกิจกรรม เรื่องเรียงลำดับจำนวนนะคะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวน เด็กๆรู้จักลำดับไหม เหมือนเวลาที่เราเข้าแถวนะคะ แล้วก็ให้เข้าแถวจากคนที่ตัวเล็กไปคนที่ตัวสูงกว่านะคะ ก็จะเป็นลำดับไปนะคะ เพราะฉะนั้นใบกิจกรรมวันนี้ก็เหมือนกัน เป็นการเรียงลำดับจำนวน เพราะฉะนั้นเราลองนึกดูซิ ลองนึกดูซิว่าจำนวน ที่เราเรียนนะคะจำนวนที่เรียน นะคะมีจำนวนอะไรบ้าง นะคะเราเรียนจำนวนอะไรไปบ้างแล้ว เรียนตั้งแต่ อะไรเอ่ยเราเรียน3ใช่ไหมเรารู้จักครูจำได้ว่าตอนนั้นเราเริ่มเรียนจากจำนวนที่เป็น3 2 1 หรือ 3 1 2 นี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นเราลองนึกดูซิว่าจำนวนอะไรบ้างที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้ เอามันมาทำไมคะเอามันมาเรียงลำดับนะคะเพราะฉะนั้นลองมาดูแบบฝึก ลองมาดูคำสั่งค่ะลองมาดูคำสั่งตรงนี้เป็นคำสั่งนะคะ เด็กๆจำคำว่าคำสั่งได้หรือยังนะคำสั่งของวันนี้มีอยู่ว่าให้นักเรียนเติมตัวเลข อย่างที่หนึ่งเลยนะคะให้นักเรียนเติมตัวเลขแล้วก็เรียงลำดับจำนวนนะคะเรียงลำดับจำนวน จากไหนไปไหน จากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มเรียงจากจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดไปหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะลองมาดูในใบกิจกรรมด้านล่างครูมีช่องมาให้นะคะลองดูนะคะนี่ดูช่องนี้นะคะนี่ครูก็จะแบ่งเป็นช่องมาให้นะคะครูแบ่งเป็นช่องมาให้ทั้งแถวด้านบนและก็แถวด้านล่างนะคะในหนึ่งช่องนะคะก็จะมีพื้นที่ว่างด้านบนนะคะแล้วก็ช่องเล็กอีกช่องหนึ่ง ช่องเล็กด้านล่างตรงนี้เอาไว้เติม หมายเลขนะคะเติมหมายเลขจำได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกว่าให้เริ่มเรียงนะคะให้เติมตัวเลขเรียงจากน้อยไปมากเพราะฉะนั้นตัวเลขที่น้อยที่สุดก็จะต้องเริ่มก่อนนะคะช่องด้านล่างตรงนี้เอาไว้เติมหมายเลขนะคะแล้วเห็นไหมว่าด้านบนนะคะด้านบนคือบริเวณนี้ บริเวณนี้มีที่ว่างเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นด้านบนนี้เอาไว้สำหรับวาด อะไรเอ่ย วาดบล็อกอย่างเช่นตรงนี้ครูเติมเลข5เพราะฉะนั้นบล็อกที่ครูวาดก็จะต้องเป็นจำนวน เท่ากับหมายเลขที่เติมนะคะเพราะฉะนั้นด้านบนนะคะด้านบนวาดบล็อก ช่องเล็กด้านล่างเติม จำนวน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองเช็คดูซิ ลองสำรวจดูว่า2แถว ทั้ง2แถวนี้นะคะ มีกี่ช่องแล้วจะเติม จำนวนอะไรเพื่อเรียงลำดับบ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นเรียงลำดับเสร็จแล้วไปไหนต่อ ยังมีด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ ยังมีด้านล่างอีกนิดนึง ด้านล่างตรงนี้เขาบอกว่าลองลากเส้นดูสิ นี่มีเด็กๆเนี่ยลอยได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นลองเดาได้ไหมนี่มีปากมี ขามีแขนอยู่นะคะ ลองเดาได้ไหมคะว่าน่าจะเป็นตัวอะไรโยนเขาขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เราก็ลากเส้นต่อจุด อันนี้เด็กๆน่าจะทำได้นะคะ ลองดูว่าเราจะเริ่มจากไหนไปไหนก่อนดีนะคะ ลองลากดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วนะคะ จะออกมาเป็นรูปอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ลงมือทำแล้วก็ดูให้ดีๆ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่ยากนะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะ ให้เด็กๆได้ลองไปทำกันนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ